สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็อยู่กับช่อง laksamon ชาแนลเด้อค่ะ มื้อนี้ก็จะพาเพื่อนๆ มาชมสวนข้างบ้านเด้อค่ะพี่น้อง ก็จะพาเพื่อนๆ มาเบิ่งหมากฟักอ่อนเด้อค่ะ กำลังออกลูกเต็มเลยค่ะพี่น้อง นี่จ้า นี่หมากฟักอ่อนค่ะ เป็นลูกเยอะแยะเลยค่ะพี่น้อง ดกคักขนาด เบิ่งเอาพี่น้อง นี่ค่ะ เอาไปแล้วเด้ลูกหนึ่งเมื่อกี้นี่ มื้อนี้ก็สิแกงหมากฟักเด้อค่ะพี่น้อง แกงหมากฟักใส่ไก่ พุ้นก็ลูกหนึ่งเด้อค่ะ ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย มันคลุมต้นบักม่วงแหมจ้า นี่ค่ะ อันนี้ปลูกไว้อยู่ข้างต้นบักม่วงเด้อค่ะ นี่ใบบักใหญ่เลยค่ะ อันนี้ก็คือสวนข้างบ้านเด้อค่ะ ก็จะมีกระเจียวที่กินได้เนาะค่ะ นี่เด้อค่ะ เป็นกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง ปลูกไว้อยู่ในบ้านเนาะ ปลูกไว้กินเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เริ่มแก่แน่แล้วเด้อค่ะ ดอกอ่อนยังบ่ทันมีเด้อจ้า ปลูกไว้อยู่ยางล้อรถเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ในกระถางต้นไม้ก็มีเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นกระเจียวที่ปลูกไว้ชมเนาะค่ะ เป็นกระเจียวประดับเด้อค่ะ กระเจียวกินได้ก็จะเริ่มขยายไปแน่แล้วเด้อค่ะ นี่กระเจียวกินได้คือกันเด้อค่ะ นะคะ ข้างบ้านก็จะมีต้นมะนาวเด้อค่ะ เป็นมะนาวโบราณเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นมะนาวแป้นเด้อจ้า ก็จะมีอะโวคาโดเนาะค่ะ ก็ นี่ค่ะ นี่คือต้นอะโวคาโดเด้อค่ะ นี่ต้นอะโวคาโดเด้อค่ะ เป็นต้นลูกกลมๆ เด้อค่ะพี่น้อง นี่ก็คือต้นฟักเด้อค่ะ เคียฟักเนาะค่ะ ฟักแฟงบอกเพิ่นว่านะคะ นี่ค่ะ คลุมต้นบักม่วงเด้อจ้า นี่ค่ะ งามคัก ที่แรกนึกว่ามันจะตายแล้วเนาะค่ะ ก็เลยเอามาเหน็บไว้นี่เนาะ ก็ได้กินย้อนอยู่เด้อค่ะ นี่เด้อ นี่จ้า นี่ลูกดก ดกคักค่ะพี่น้อง ดกคัก คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อจ้า คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่เด้อจ้า ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบายบายละจ้า แกงไก่ใส่ฟัก เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเด้อค่ะ มาเด้อ มาเชิญกินนำกันจ้า